สวัสดีครับดีใจเป็นอย่างมากครับที่เราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มเซลล์ในวันนี้นะครับเรากำลังอยู่ในซีรีส์เจ็ดพลังชีวิตพิชิตความรุ่งเรืองแล้ววันนี้ผมอยากจะมาแนะนำแนวทางนะที่เราเองจะไปสู่ความรุ่งเรืองที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ เราต้องรู้จักเดินในพันธสัญญาแห่งพระพรผมเลยอยากจะแนะนำนะครับแนวทางในการเดินในพันธสัญญาแห่งพระพรว่าเราจะต้องเดินยังไงจึงจะได้รับพระพรนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงเรื่องแนวทางการแลกเปลี่ยนความเป็นเจ้าของซึ่งสำคัญมากๆนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของการสตาร์ทชีวิตแห่งพระพรนะครับวันนี้ผมเองก็เลยได้ทำประกาศนียบัตรนะครับแห่งการแลกเปลี่ยนความเป็นเจ้าของและอยากให้พี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสได้อธิษฐานแล้วก็ถามตัวเองว่า คุณเองเนี่ยปรับความเข้าใจปรับท่าทีให้มันถูกให้มันเหมาะตามหลักพระคำของพระเจ้าหรือยังที่เราเองจะชัดเจนว่าตกลงใครเป็นเจ้าของ พระเจ้ามีบทบาทอะไรและเรามีบทบาทอะไรใช่ไหมครับพี่น้องพระเจ้าเป็นเจ้าของและเราเป็นอะไรผู้อารักขาแต่เพื่อจะตอกย้ำ ความจริงอันนี้ให้มันอยู่ในใจของเราและเรามองเห็นตลอดเวลาและให้ครอบครัวเราเนี่ยได้รู้กันอย่างทั่วหน้าเลยนะครับพี่น้องเราน่าจะทำใบเหมือนกับใบอุทิศตัวนะครับพี่น้อง ต่อพระเจ้า พี่น้องสามารถปริ้นอันนี้ออกมาได้นะครับโดยสแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้ คลิป คำสอนเนี้ยแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นชื่อลงวันที่เซ็นชื่อได้เลยโอเคไหมครับพี่น้องที่บอกว่าข้าพเจ้าขอประกาศว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่พี่น้องทำข้าพเจ้าขอมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดตามรายการต่อไปนี้นะครับพี่น้องพูดง่ายๆคุณกำลังทำกับพระเจ้านะไม่ได้ทำกับผมไม่ได้ทำกับคริสตจักรแต่ทำกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวนะครับพี่น้องอยากจะแสดงจุดยืนชัดเจนฝ่ายวิญญาณตามหลักพระคัมภีร์ยังไงพี่น้องเขียนลงไปเลย นะคุณจะมอบอะไรให้พระเยซูเป็นเจ้าของและข้าพเจ้าจะไม่ทวงกลับมาเป็นของตนอีกข้าพเจ้าขออุทิศตัวเป็นผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อเป็นผู้จัดการทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นที่พระเจ้าประทานให้อย่างดีที่สุดข้าพเจ้าพร้อมจะเสนอรายงานต่อพระเจ้าผ่านทางคำพยาน เหล่านี้ในกลุ่มเซลล์เนี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับพี่น้องให้พี่น้องเซ็นพร้อมกับคนที่มาเป็นพยานด้วยโอ้โหพี่น้องครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นจุดที่ พลิกของชีวิตที่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยปริ้นออกมาไปใส่กรอบไว้แล้วแปะไว้ในที่ฝาบ้านเลยนะครับพี่น้องโอ้โหผมเชื่อว่ามันเป็นเครื่องเตือนใจที่สุดยอดมากๆเลยนะครับและหลังจากพี่น้องทำแบบนี้เราก็พร้อมที่จะรับพระพรจากพระเจ้า แต่เราต้องรู้ว่าเราจะรับพระพรจากพระเจ้าอย่างไรความสำเร็จและความรุ่งเรืองเนี่ยอันนี้จริงมาจากการเดินในพันธสัญญา แห่งพระพรของพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราเดินในพันธสัญญาแห่งพระพรเนี่ยความสำเร็จจะติดตามเรามาอย่างน่าทึ่งมากๆเราจะเดินในพันธสัญญาแห่งพระพรได้อย่างไรและอะไรคือหน้าที่ส่วนของเราที่ต้องทำนะครับพี่น้องเอาละเรามาดูด้วยกันจากพระวจนะของพระเจ้านะครับจากพระธรรมเนี่ยเฉลยธรรมบัญญัตินะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด ข้อหนึ่งและข้อสองนะครับพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่ายังไงบอกว่างี้หากท่านเชื่อฟังพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างครบถ้วนและมันปฏิบัติตามพระบัญชาทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเชิดชูท่านเหนือประชาชาติทั้งปวงในโลกและฟังดีๆตรงนี้ พรทั้งหมดนี้ จะมีมาถึงท่านและดำรงอยู่กับท่านหากท่านเชื่อฟังพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน สังเกตนะครับพี่น้องเมื่อเราพูดถึงพันธสัญญาอันนี้จริงแล้วเนี่ยพันธสัญญาเป็นข้อตกลงระหว่างสองฝ่ายซึ่งต่างฝ่ายต่างมีความรับผิดชอบต่อกันดังนั้นหากเราเองอยากเห็นพันธสัญญาเป็นจริงเราต้องทำส่วนของเราและพระเจ้าทำส่วนของพระองค์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้พูดถึงส่วนของเรากับส่วนของพระเจ้าว่าเป็นยังไงบ้าง นะส่วนของเราเนี่ยนะจากปฐมกาลบทที่หนึ่งเนี่ยข้อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคืออะไรส่วนของมนุษย์เนี่ยคือเราต้องเป็นเหมือนพระฉายาของพระเจ้าเพราะพระเจ้าสร้างเรามาตามพระฉายาของพระองค์และบทบาทหน้าที่ของเราอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทวีคูณพระฉายานะครับขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้กำชับไว้ และเมื่อเรามามองดูในหนังสือพระคัมภีร์ใหม่ในโคโลสีเนี่ยก็พูดทำนองเดียวกันว่าหน้าที่ของเราคือเราต้องเป็นเหมือนอย่างพระคริสต์และไม่เพียงเหมือนพระคริสต์คนเดียวแต่เราต้องช่วยให้คนอื่นเป็นเหมือนพระคริสต์ด้วยนะครับและเรากลับมาดูส่วนของพระเจ้านะในปฐมกาลส่วนของพระเจ้าเมื่อเราเองเนี่ย เป็นพระฉายาของพระเจ้าและทวีคูณพระฉายา พระเจ้าจะทำอะไรพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะอวยพระพรมนุษย์อย่างครบวงจร แล้วเมื่อเรามาดูในพระคัมภีร์ใหม่เราเห็นชัดเจนพระเจ้าจะทำอะไรพระเจ้าจะประทานกำลัง ให้เราเนี่ยอย่างทำไมครับพี่น้องอย่างเต็มล้นเพื่อเราเองจะสามารถเป็นอะไรครับเป็นเหมือนอย่างพระฉายาของพระเจ้าได้นะครับหรือช่วยคนเป็นเหมือนพระเยซูได้เอาละทีนี้เรามาดูของวันนี้หน่อยนะครับพี่น้อง วันนี้มาจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปด นะแล้วก็สดุดีส่วนของมนุษย์ต้องทำยังไงและส่วนของพระเจ้าต้องทำยังไงส่วนของมนุษย์เนี่ยจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งข้อสองส่วนของเราคือเราต้องฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และ จากนั้นก็ทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์นะครับและเอาไปเทียบกับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสองข้อหนึ่งถึงสิบเดี๋ยวพี่น้องมีเวลาพี่น้องไปอ่านดูเองนะครับพี่น้องสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราต้องยำเกรงพระเจ้าและอะไรอีกปิติยินดีในพระบัญญัติของพระเจ้านั่นคือส่วนของเราเห็นไหมครับพี่น้องเราควรจะเป็นเหมือนอย่างพระฉายาของพระเจ้าเราควรจะทวีคุณพระฉายาเราควรจะเป็นเหมือนอย่างพระเยซูและช่วยคนอื่นเป็นเหมือนพระเยซูเราควรจะยำเกรงพระเจ้าเราควรจะปิติยินดีใน ถ้อยคำของพระเจ้าและส่วนของพระเจ้าคืออะไรส่วนของพระเจ้าคือพระเจ้าจะอวยพรมนุษย์อย่างครบวงจร และพระเจ้าจะอวยพรเราในทุกด้านจนถึงลูกหลานเหลนโหลนเลยนะครับพี่น้อง โอ้นะครับพี่น้องนั่นคือส่วนของพระเจ้านะดังนั้นส่วนของเราคืออะไรส่วนของเราต้องยำเกรงและปิติยินดีในพระธรรมของพระองค์เอเมนไหมครับพี่น้อง หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราต้องเชื่อฟังพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์และเมื่อเราเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับถ้อยคำของพระเจ้าและเราจะเป็นเหมือนอย่างพระเยซูเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าดังนั้นวันนี้เนี่ย คำถามคือเราจะดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าได้ยังไงเพื่อเราเองจะได้รับพระพรจากพระเจ้า เพื่อเราจะมีชีวิตเหมือนอย่างพระเยซูมากขึ้นนะครับพี่น้องเราจะดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าได้ยังไงผมแนะนำให้พี่น้องใช้หลักการหรือมาตรการสี่ยอซึ่งมาจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเอ็ดข้อสิบแปด สิบเก้านะครับสี่ยอพระคำของพระเจ้ากล่าวไว้อย่างนี้จง จดจำถ้อยคำเหล่านี้ของข้าพเจ้าไว้ ในความคิดและจิตใจของท่านจงผูกไว้ที่มือเป็นสัญลักษณ์และคาดไว้ที่หน้าผากจงสอนสิ่งเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงสิ่งเหล่านี้เมื่อท่านนั่งอยู่ที่บ้านขณะเดินไปตามทางในยามที่นอนลงหรือลุกขึ้น พี่น้องครับ การจะเข้าส่วนนะครับพี่น้องใน พันธสัญญาแห่งพระพรของพระเจ้าเนี่ยพี่น้องครับเราเองเนี่ยจะเข้าไปสู่ ถนนเส้นนี้และได้รับพระพรของพระเจ้าเนี่ยผมแนะนำให้พี่น้องใช้มาตรการสี่ยอมีอะไรบ้างสี่ยอนี้นะครับเพื่อจะนำชีวิตไปอยู่บนถนนแห่ง พันธสัญญาและถนนแห่งพระพรของพระเจ้าพี่น้อง ฝึกเลยนะครับพี่น้องสี่อย่างนี้ทำทุกวันเป็นประจำ ยอแรกคือหนึ่งยอมรับพระคำชีวิตของเราเนี่ยต้องตระหนักว่าพระคำของพระเจ้าสำคัญคุณต้องยอมรับเลยนะครับว่าพระคำของพระเจ้าสำคัญและเมื่อเรายอมรับเราก็ควรที่จะอ่านพระคำหรือไม่ก็ฟังพระคำ พี่น้องครับถ้าคุณเห็นความสำคัญของพระคำของพระเจ้า คุณจะอ่านหรือไม่คุณก็จะฟังพระคัมภีร์เลยสั่งว่าอย่างนี้จงจดจำถ้อยคำเหล่านี้ของข้าพเจ้าไว้ในความคิดเห็นไหมพี่น้องครับเราจะมีถ้อยคำของพระเจ้ามาอยู่ในความคิดได้ยังไงพี่น้องผ่านในการอ่านผ่านในการฟังพระคำ พระคำของพระเจ้าเนี่ย จะสามารถหยั่งรากลงไปในจิตใจของคนแบบไหน คือคนที่อ่อนสุภาพไม่ใช่พระเจ้าพูดอะไรก็เถียงก็ตอบโต้ก็ค้านก็ต้านอยู่ในหัวใจในความคิดตลอดเวลาพี่น้องครับพระคำของพระเจ้าไปหยั่งรากในใจแบบนั้นลำบาก พระคำของพระเจ้าจะหยั่งรากในใจของเราได้ยังไงก็เมื่อเรามีใจอ่อนสุภาพและมีใจหิวกระหายอยากจะรู้อยากจะฟังอยากจะเข้าใจ แล้วคุณเห็นคุณค่าของพระคำของพระเจ้าดังนั้นผมเองอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าคุณต้องเห็นคุณค่าของพระคำและอยากจะรู้อยากจะรับมาอยู่ในความคิดจิตใจของเรานะครับพระคัมภีร์จึง พูดกับเราว่าอย่างนี้เหตุฉะนั้นจงเลิกความโสมมทั้งหลายแหล่และการชั่วร้ายอันดกดื่นและทำไมครับพี่น้องและจงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้นซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายให้รอดได้เห็นไหมครับพี่น้องเราต้องมีใจสุภาพใจหิวกระหาย ต้องการพระคำของพระเจ้าเราต้องมีใจ ถ่อมนะครับแล้ว อธิษฐานขอพระเจ้าทรงเปิดเผยสำแดงให้พระคำของพระเจ้าตกมาสู่ใจของเราผมเลยจึงแนะนำพี่น้องว่าสิ่งที่คุณควรทำคืออะไรคืออ่านพระคำของพระเจ้าทุกวันอ่านพระคำของพระเจ้าหรือฟังพระคำของพระเจ้าทุกวันตื่นแต่เช้าสิ่งแรกที่เราควรทำคือเฝ้าเดี่ยวคือใช้เวลาส่วนตัวกับพระคำของพระเจ้าและนี่คือจุดเริ่มต้นในการเดินบนถนนแห่งพระสัญญาแห่งพระพรของพระเจ้าคือยอมรับพระคำสองคือยอมภาวนาพระคำนะครับพี่น้องพระคัมภีร์พูดต่อบอกว่าและจิตใจของท่านเห็นไหมให้เรามีพระคำของพระเจ้าไม่เพียงในความคิดเท่านั้นแต่ไปอยู่ในใจของท่านด้วย พี่น้องครับพระคำของพระเจ้าเนี่ยจะมาหยั่งรากลึกในใจของเราเนี่ยได้ยังไงนะคือผ่านการภาวนาพระคำบางครั้งก็เรียกว่าการ meditate นะพระคำของพระเจ้านะครับการภาวนาพระคำของพระเจ้าและการภาวนาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงวิธีการภาวนาเกิดขึ้นมาจากเมื่อเราสังเกตพระคำดังนั้นการภาวนาเนี่ยและการสังเกตพระคำเนี่ยทำได้ดีที่สุดผ่านอะไรครับพี่น้องผ่านการ ตั้งคำถามจากนั้นก็ตอบคำถามยกตัวอย่างเช่นผมยกนาฬิกาให้พี่น้องมาดูตรงนี้เห็นไหมครับพี่น้องเนี่ยถ้าพี่น้องผมยกให้ดูพี่น้องก็เห็นแค่เป็นมันก็คือนาฬิกาแต่ถ้าเกิดพี่น้องอยากจะรู้ลึกไปกว่านี้พี่น้องก็ ตั้งคำถามใช่ไหมครับพอพี่น้องเริ่มตั้งคำถามสังเกตโดยการตั้งคำถามคุณจะสามารถรู้ลึก นะในสิ่งที่เราเองกำลังสังเกตได้มากขึ้นทำนองในการถ้าคุณเองอยากจะลึกลงไปในพระคำของพระเจ้าและให้พระคำของพระเจ้าฝังอยู่ในความคิดจิตใจของเราสิ่งที่พี่น้องทำคืออะไรเวลาอ่านแล้วคุณต้องฝึก ตั้งคำถามและตอบคำถามนะครับพี่น้องสังเกตพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้แต่ผู้ที่พิจารณาดูเห็นไหมพิจารณาคือคนที่ไตร่ตรองคนที่สังเกตนะในวิสุทธิบัญญัติ ซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้นมิได้เป็น ผู้ฟังแล้วก็หลงลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเพราะการประพฤติปฏิบัติของตนเอาละตอนต้นบอกชัดเจนว่าให้เราทำไมครับพี่น้องเป็นผู้อะไร พิจารณาดูดังนั้นการที่เราเองเนี่ยจะเดินในพันธสัญญาแห่งพระพรของพระเจ้าได้คุณต้องเริ่มต้นในการยอมรับพระคำเห็นความสำคัญอยากจะอ่านอยากจะฟังและจากนั้นพออ่านฟังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องสมมติคุณอ่านพระคัมภีร์เนี่ยหนึ่งบทสองบทหรือสามบทก็ตามนะครับหรืออ่านย่อหน้าหนึ่งก็ตามจากนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องเราก็อาจจะทำง่ายๆคือว่าเราอาจจะดูว่าในพระคัมภีร์หนึ่งบทหรือสองบทที่เราอ่านนั้นมีข้อใดข้อหนึ่งที่มันกระโดดออกมาหรือมันเหมือนกับว่ามันทอแสงออกมามันมันมันจับจิตจับใจของเราเนี่ยแล้วเราก็นำเอาข้อนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องเฉพาะข้อนั้นเนี่ยนำเอามาภาวนาและวิธีภาวนานะทำยังไงวิธีสังเกตทำยังไงโดยใช้เครื่องมือช่วยแบบนี้คือใช้คำว่า space space แปลว่าอวกาศนะครับพี่น้องนะครับ space บวกกับ จี เอ็ม นะผมเองเพิ่มเติมให้หน่อยหนึ่ง space บวกกับ จี เอ็ม space ย่อมาจากอะไรย่อมาจากนี่ครับพี่น้องคุณเอามาตั้งคำถามแบบนี้หนึ่งคือ S คือ sin มีความบาปที่ต้องสารภาพหรือเปล่า P คือ promise นะครับมีพระสัญญาที่สามารถฉันสามารถเรียกร้องหรือร้องขอหรืออ้างสิทธิ์ได้หรือไม่นะสาม A คือ attitude มีท่าทีที่ต้องเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าจากพระคัมภีร์ข้อที่แตะใจเนี่ยโอ้มีข้อไหนที่พูดถึงท่าทีที่จะต้องเปลี่ยนนะฉันยิงฉันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นถ่อมใจอะไรประมาณนี้นะครับ C คือ command นะครับพี่น้อง command นะครับมีคำสั่งที่ต้องเชื่อฟังไหม เชื่อฟังไหมพระเจ้าสั่งว่าจงทำอะไรหรืออย่าทำอะไรหรือเปล่าหรือ E คือ example มีตัวอย่างที่ควรทำตามหรือเปล่าโอ้พี่น้องครับถ้าคุณเองเนี่ยใช้ space เนี่ยเราก็สามารถลงลึกได้ระดับหนึ่งแล้วว่าอ๋อนะนี่พระเจ้าบอกเราทิ้งบาปพระเจ้าบอกให้เราเองมีพระสัญญาที่เราอิงได้ยึดได้นะมีท่าทีบางอย่างที่เราต้องเปลี่ยนนะแล้วก็มีคำสั่งบางอย่างที่เราต้องเชื่อฟังและมีตัวอย่างที่เราควรจะทำตามและแถมด้วย จี เอ็ม นะครับพี่น้อง จี เอ็ม ไม่ใช่ General Manager นะครับพี่น้อง จี เอ็ม คือ God กับ me นะครับ G คือ God คือพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้พูดเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างไร และ M คือมีพระคัมภีร์ตอนนี้พูดเกี่ยวกับฉันอย่างไรโอ้พี่น้องครับพอคุณได้อันนี้มาเนี่ยก็นำไปสู่ขั้นที่สามนะครับหนึ่งเรายอมรับพระคำสองเรายอมภาวนาพระคำและสามยอมปฏิบัติตามพระคำเอเมนไหมครับพี่น้องนะก็พูดง่ายๆว่าพอเรารู้ว่าพระเจ้าสั่งให้เราเอง ทิ้งบาปบางอย่างหรือให้เราเองเนี่ยเอ่อให้เรานึกถึงพระสัญญาบางอย่างหรือให้เราเองมีท่าทีใหม่ที่เราต้องเปลี่ยนแปลงฉะนั้นคุณก็ต้องมาถามตัวเองว่าอ้าวแล้วเราจะนำเอาไปปฏิบัติยังไงเราจะทิ้งบาปยังไงเราจะเปลี่ยนท่าทีใหม่ยังไงเราจะเชื่อฟังพระสัญญาเราจะอ้างพระสัญญายังไงเราจะเชื่อฟังคำสั่งยังไงหรือเราจะทำตามตัวอย่างยังไงพระเจ้าจะมาเสริมสร้างเรายังไงแล้วเราควรจะ ทำอะไรพี่นะครับอันนี้คือภาคปฏิบัตินะนะไม่ใช่แค่ทฤษฎีเพื่อเราอ่านเสร็จเออแล้วเราจะตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าอย่างไรพระคัมภีร์เลยบอกว่าอย่างนี้จงผูกไว้ที่มือเป็นสัญลักษณ์พูดง่ายๆพอมาถึงขั้นตอนที่สามเนี่ยให้คุณถามง่ายๆถามพระเจ้าว่าพระเจ้า พระองค์ต้องการให้ข้าพเจ้านำข้อความนี้ไปใช้ในชีวิตอย่างไร โอ้ถ้าพระเจ้าบอกว่าให้ ยกโทษนะคุณก็ต้องบอกกับตัวเองนะยกโทษใคร นะแล้วจะยกโทษเขายังไงใช่ไหมเช่นนางน้อยนานะโอ้นะทำบางอย่างที่ทำให้เราเจ็บใจนะโอ้จากนั้นคุณก็พระเจ้าบอกต้องยกโทษคุณก็อาจจะต้องบอกกับตัวเองพระเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะลูกขอตัดสินใจยกโทษให้น้อยนา และพรุ่งนี้ นะลูกจะโทรไปหาเขา และ นะไปคืนดีกับเขานี่นี่คือวิธีง่ายๆเห็นไหมครับพี่น้องหรือพระเจ้าตรัสให้คุณเองถวายสิบลดนะคุณรู้สึกว่าวันนี้พระเจ้าตรัสให้เราเนี่ยสิ่งคำสั่งคือจงจงนำทัศางนะมาไว้ในครั้งนิเวศของพระเจ้าพอคุณฟังเสร็จนะคุณก็เฮ้ยเรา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 จะเนี่ยรู้สึกพระเจ้าตรัสตอนนี้นะแล้วเราจะปฏิบัติยังไงปฏิบัติคุณก็ต้องบอกตัวเองว่าเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปอ่ะสิ้นเดือนนี้นะเมื่อได้เงินเดือนมาฉันจะหักสิบลด ไปถวายแด่พระเจ้าที่โบสถ์ทันทีเห็นไหมคือคุณต้อง ตั้งใจแบบไม่ใช่แค่ลอยๆจะปฏิบัติยังไงเห็นไหมครับพี่น้องคนอิสราเอลเนี่ยนะครับพี่น้องเขาจะผูกสัญลักษณ์แห่งพระคำที่บางทีเขาเรียกว่าชมาซึ่งเป็นแก่นหลักของพระคำเนี่ยอยู่ในของชิ้นเล็กๆนะครับพี่น้องและเขาก็จะผูกไว้ที่ด้านบนของข้อมือเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยจะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าพูดง่ายๆเขาตั้งใจให้พระคำของพระเจ้าปกครองทุกอย่างที่เขาทำ ดังนั้นก่อนที่เราเองเนี่ยจะทำตามพระคำของพระเจ้าได้เนี่ยขั้นตอนแรกคือเราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำตามพระคำยังไงดังนั้นเราควรจะมีแผนนะที่จะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าและไอ้แผนนั้นควรจะปฏิบัติได้จริงควรจะวัดได้ควรจะจับต้องได้นะครับพี่น้องดังนั้นเมื่อเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะบันทึกด้วยนะว่าเราเองจะจะทำอะไรเพื่อเรากันลืมไม่ให้เราลืมดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังเท่านั้นซึ่งเป็นการลวงตัวเองแต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัตินี้อ่านไปแล้วซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในบัญญัตินั้นมิได้เป็นผู้ฟังแล้วหลงลืมแต่เป็นผู้ที่ทำไมสังเกตผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ผู้นั้นก็จะได้รับอะไรสังเกตความสุขเพราะอะไรการประพฤติปฏิบัติของตนเอาละพี่น้องครับ ผมก็แนะนำพี่น้องคร่าวๆประมาณนี้นะครับในการเนี่ยเดินในพันธสัญญากับพระเจ้าเอาละไปสามขั้นตอนละยอมรับพระคำยอมภาวนาพระคำและยอมปฏิบัติตามพระคำและสี่ประการสุดท้ายคือยอมแบ่งปันพระคำและอธิษฐานเข้าใจไหมยอมอธิษฐานและแบ่งปันก็ได้โอเคไหมครับพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้และคาดไว้ที่หน้าผากเมื่อกี้บอกว่าให้คาดไว้ที่มือใช่ไหมแต่ตอนนี้บอกให้คาดไว้ที่หน้าผากจงสอนสิ่งเหล่านี้แก่บุตรหลานของท่านจงพูดถึงสิ่งเหล่านี้เมื่อท่านนั่งอยู่ที่บ้านขณะเดินไปตามทาง หมายความว่าทุกที่ทุกแห่งในยามที่นอนลงหรือลุกขึ้นหมายความว่าตลอดเวลานะครับพี่น้องครับดังนั้นคนอิสราเอลเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตนะคนอิสราเอลเนี่ยเขาต้องผูกสัญลักษณ์นะแห่งพระคำของพระเจ้าเชมาเนี่ยนะครับพี่น้องไม่เพียงแค่ข้อมือแต่เขาที่หน้าผากด้วยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาพร้อมจะสำแดงแก่โลกและครอบครัวของเขาว่าเขาคิดถึงพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอ เห็นไหมแล้วก็ถูกกำชับให้สอนพระคำของพระเจ้าแก่คนในครอบครัวแก่ภรรยาแก่ลูกพูดง่ายๆว่าทางบ้านเนี่ยต้องมีสอนพระคำของพระเจ้าแก่คนรุ่นต่อไปจากรุ่นหนึ่งไปถึงอีกรุ่นหนึ่งมีพระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนบอกว่างี้เราจะไม่ซ่อนไว้จากลูกหลานของเขา นะ แต่จะบอกแก่ชาติพันธุ์ที่กำลังเกิดมาถึงพระราชกิจอันควรสรรเสริญของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระองค์และการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำเพราะพระองค์ทรงสถาปนากฎเกณฑ์ไว้ในยาโคบและทรงแต่งตั้งกฎหมายไว้ในอิสราเอลซึ่งพระองค์ทรงบัญชาแก่บรรพบุรุษของเราว่าให้แจ้งเรื่องราวเหล่านั้นแก่ลูกหลานของเขาเพื่อชาติพันธุ์รุ่นต่อไปเห็นไหม จะทราบเรื่อง คือลูกหลานที่จะเกิดมาและที่จะลุกขึ้นบอกลูกหลาน ของเขา ดังนั้นพี่น้องครับ ในบ้านเราหรือในชีวิตของเราต้องมีการพูดการสื่อสารทบทวนถ้อยคำของพระเจ้านะ จากจากคนคนหนึ่งไปถึงอีกคนหนึ่งจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่งเพื่อคนรุ่นต่อไปนะครับพี่น้องจะเกิดความเชื่อและความเชื่อจะตกทอดไปสู่คนรุ่นต่อๆไป ดังนั้นที่บ้านพี่น้องจึงสำคัญมากที่ต้องมีการสนทนาธรรมกันในกลุ่มเซลล์จึงดีมากๆเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมมากๆที่จะมีการสนทนาธรรม แบ่งปันพระคำของพระเจ้านะเอาคนในบ้านมานั่งฟังด้วยกันพาเพื่อนบ้านมานั่งฟังด้วยกันที่ถ้อยคำของพระเจ้าจะตกจากคนรุ่นหนึ่งไปถึงคนอีกรุ่นหนึ่งจากคนหนึ่งไปถึงอีกคนหนึ่งเอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นเนี่ยเราได้รับความมั่งคั่งแห่งพระคำสูงสุดเมื่อไหร่เมื่อเราแบ่งปันพระคำของพระเจ้าทั้งในชุมชนของพระเจ้าและในครอบครัวของเราดังนั้นพระคัมภีร์เลยบอกว่าอย่างนี้จงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในท่านนะในตัวท่านอย่างบริบูรณ์เห็นไหมครับพี่น้องให้ในใจเราเนี่ยมั่งคั่งไปด้วยพระคำของพระเจ้าจากนั้นบอกว่าไงจงสอนเห็นไหมมีการถ่ายทอดและเตือนสติกันด้วยสติปัญญาทั้งสิ้นแล้วก็บอกจงร้องเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญด้วยใจโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าดังนั้นวันนี้พี่น้องครับเราต้องฝึกพูดพระคำของพระเจ้าและพร้อมที่จะอวยพร คนอื่นนะครับพี่น้องที่อาจจะท้อแท้ใจลำบากยากจนขัดสนในชีวิตเราควรจะแชร์พระคำและปฏิบัติตามพระคำและจากนั้นเราไม่เพียงอธิษฐานเผื่อตัวเองเท่านั้นเราต้องอธิษฐานเผื่อคนอื่นๆด้วยเอเมนไหมครับพี่น้องเอาละวันนี้ผมก็แนะนำพี่น้องแล้วนะแนวทางว่าพี่น้องเนี่ยจะเดินในพันธสัญญาแห่งพระพรได้ยังไงพี่น้องผมย้ำพี่น้องนะใช่ไหมว่าถ้าเกิดคุณเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้าพระเจ้าสัญญาว่าไง พระพรเหล่านี้ จะตามทันท่านหรือจะมาถึงท่านนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับพี่น้อง ชีวิตของเรากับการเดินตามพระคำของพระเจ้าเป็นกุญแจสำคัญสู่ถนนแห่งพระพรของพระเจ้า ดังนั้นขอให้พี่น้องเนี่ยได้ตั้งใจทำสี่ยอทุกวันยอมรับพระคำเห็นพระคำของพระเจ้าสำคัญนะและยอมภาวนาตื่นมาหรือว่าใช้เวลาก่อนนอนนะพี่น้องก็ภาวนาพระคำของพระเจ้าตั้งคำถาม Space แล้วก็ จี เอ็ม จากนั้นเราก็นำมาถามพระเจ้าพระเจ้าเราจะนำไปปฏิบัติอย่างไรนะอะไรที่พระเจ้าต้องให้เราทำแล้วจากนั้นอย่าลืมนะครับพี่น้องพอคุณเองเนี่ยได้พระคำของพระเจ้าและไปปฏิบัติอย่าลืมไปเล่าให้คนอื่นฟัง ไปเล่าให้ลูกหลานฟังเล่าให้คนในกลุ่มเซลล์ฟังเล่าให้เพื่อนในที่ทำงานฟังและอธิษฐานเผื่อตัวเองและเผื่อคนอื่นๆด้วยโอ้พี่น้องทำแบบนี้คุณจะไปได้สวยแน่ๆเอเมนไหมครับพี่น้องพระพรจะตามติดตัวพี่น้องเอาละครับในช่วงท้ายนี้ผมเองอยากให้พี่น้องเนี่ยเลือกเอาสองอย่างคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับคือหนึ่งให้คุณเองฝึกในการทำสี่ยอเนี่ยนะครับพี่น้องง่ายๆโดยผมให้ตั้งคำถามไว้แล้วโดยการอ่านสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบสองข้อหนึ่งถึงสิบและมาตอบคำถามสามคำถามที่ผมเองให้ไว้ที่หน้าจอเนี่ยนะครับพี่น้องหรือพี่น้องอาจจะแบ่งปันกันก็ได้นะครับประสบการณ์จากการทำสี่ยอถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มที่ทำกันอยู่แล้วนะครับอ่ะแบ่งปันได้รับพระพรอะไรกันบ้างนะและก็ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณทำอย่างสัตย์ซื่อแล้วเนี่ยได้รับพระพรอะไรบ้างนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยคุณเองจะหนุนใจกันและกันให้ทำเป็นประจำได้ยังไงนะครับลองลองคุยกันดูเอาละวันนี้ผมก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรนะครับผมอยากจะอธิษฐานอวยพรพี่น้องหน่อยให้เราหลับตาอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาช่วยพวกเราในวันนี้ ทั้งคนที่มาครั้งแรกหรือคนที่มาเป็นประจำอยู่แล้วขอพระเจ้าเมตตาให้เราเองได้เปิดใจต่อพระคำของพระเจ้าและให้เราเองยอมรับพระคำเห็นคุณค่าของพระคำทำให้เราอยากจะมาโบสถ์อยากจะเข้ากลุ่มเซลล์อยากจะตื่นมาเฝ้าเดี่ยวทุกวันพระเจ้าและขอให้เราได้ภาวนาและขอให้เราได้รับสาระพระองค์โปรดตรัสกับเราด้วยและเราเองรู้อย่างชัดเจนว่าเราจะไปปฏิบัติอย่างไรและเราไม่เพียงนำไปปฏิบัติเท่านั้นเราจะอธิษฐานเผื่อตัวเราและคนอื่นและนำไปแบ่งปันให้คนอื่นได้รับกำลังใจถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับแสงสว่างและรับการถ่ายทอดความเชื่อผ่านพระคำของพวกเราด้วยอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันโดยความเชื่อให้เราเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้าและขอให้เรารุ่งเรืองขึ้นด้วยกันในปีนี้ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรและขอให้พี่น้องได้รับความชื่นบานสันติสุขและกำลังผ่านในการ แบ่งปันพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับเชิญครับพระเจ้าอวยพรครับ